สวัสดีครับผมนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ได้สินค้าใหม่มาอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นยี่ห้อ TOYS SKY นะครับ รหัส number นะครับเป็น S167 นะครับ GPS นะฮะตัวนี้ก็เป็นโดรน smart นะครับ แบบพับนะครับ เป็นโดรนไซส์ ขนาดกลางนะครับ ก็มีระบบดาวเทียมนะครับ ระบบ Follow Me นะครับระบบ FPV Real Time นะครับ ระบบ Wi-Fi เชื่อมต่อข้อมูลระหว่างมือถือ นะครับPhoto and Video ก็ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด บินรอบวัตถุนะครับ แต่ว่า อย่าไปคาดหวังนะครับ ผมว่ามันใช้งานไม่ได้จริงหรอกนะครับ ก็มี Headless Mode นะครับ ระบบ Auto Return นะครับ ก็คือบินกลับบ้านได้ นะครับ โดยส่วนมากที่เป็นโดรน GPS ในเกรดนี้นะครับ ก็ จะบิน ล็อกความสูงนะครับ ล็อกพิกัดนะครับ แล้วก็ Return ขึ้นลง auto นะครับ บินกลับมาลงจอดอัตโนมัติได้นะครับคร่าวๆก็จะมีแค่นี้ ไอ้ส่วนระบบ Follow Me หรือ ระบบ บินรอบวัตถุอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ โดรนในราคาประมาณ 3,000 กว่าบาท ก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรมากนะครับ ผมเอาเป็นว่าระบบที่มี GPS เข้ามาก็โอเคแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นกล้อง 4K นะครับ 4K นะที่นี้นะครับ มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นชัดเวอร์อะไรเหมือน กล้องวิดีโอ 4K แท้ๆ มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ มันก็เขียนไป อย่างนั้นนะครับ แต่ให้เน้น เรื่องความสนุกแล้วก็คุณสมบัติหลักๆ เอาไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับว่า กล้องเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงนะครับ ครับแกะกล่องมาจะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นตัวโดรน นะครับ S167 GPS นะครับ เป็นแบบพับนะฮะ รุ่นนี้เป็นมอเตอร์ บัตรธรรมดานะครับ เป็นแปรงถ่านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้อง ที่เขา เขียน โฆษณาไว้นะครับ ก็เป็น 4K นะครับ เป็นเลนส์วายมันจะออกโค้งๆหน่อยนะครับ มุมกล้องปรับได้นะครับผม เป็นระบบ 5G นะครับ มือถือต้องรองรับ 5G นะครับถ้าเป็น Android ต้องเช็คสเปค ดูนะครับว่ารองรับไหม แต่ถ้าเป็นระบบ iPhone iOS นะครับ ก็ iPhone 5 ขึ้นไป นะครับ แบตเตอรี่ ติดมาในตัวนะครับ เป็น 7.4 โวลต์นะครับ 1,300 มิลลิแอมนะฮะ ระยะเวลาการบินนะครับ ตัวนี้เขาเคลมหน้ากล่องไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ โอเคอันนี้กางแขนแล้วก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวการ์ดป้องกันใบพัดนะครับ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ แต่นี้ผมก็จะไม่ได้ใส่นะครับ ในกล่องก็จะมีอันนี้เป็นคู่มือ นะครับ แล้วก็ QR code สำหรับไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็ถ้าไม่ขี้เกียจส่อง QR code ก็พิมพ์หาเลยนะครับ CSJ GPS นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะขึ้นมาทั้ง App Store และ Play Store ครับ อันนี้จะมีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จมีมา 2 อัน ก็คือ อันนี้เป็นสายชาร์จรีโมท อันนี้เป็น สายชาร์จแบตเตอรี่โดรนนะครับ สังเกตหัวเล็กหัวใหญ่ นะครับ หัวใหญ่ชาร์จโดรน หัวเล็กชาร์จรีโมทนะครับ รุ่นนี้เป็นรีโมทชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไม่ได้ใช้ถ่าน แล้วก็มีใบพัดสำรองกับ ไขควงมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบกัน นี่ก็เป็นตัวจับจอมือถือนะครับ ก็เปิดออกมา ประมาณนี้ นี่ก็งัดออกมาได้นะครับ เป็นที่จับ โหมดคร่าวๆ มีตัวนี้เป็นเร่ง speed ตัวนี้เป็นถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่เป็นขึ้นลง auto นี่เป็น Return to Home แล้วก็อันนี้ Headless Mode อันนี้ เปิดปิดรีโมทนะครับ โอเคนะครับ ขั้นแรกก็เปิดสวิตช์โดรนนะครับ กดตรงนี้ โดรนก็จะติดนะครับ จากนั้นเอาโดรนวาง กับพื้นนะครับผม แล้วก็เปิดรีโมท เชื่อมต่อ โดรนกับรีโมทเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ จากนั้นมา ค้นหา Wi-Fi นะครับของตัวโดรน นะครับ ขึ้น CSJ นะครับ ก็เชื่อมต่อ เห็นอยู่นะครับผม เชื่อมต่อแล้วก็มาเปิดแอป ที่เราโหลดไว้นะครับ หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับมาแล้ว โอเคนะครับ ภาพก็ พอประมาณ นะครับ ภาพประมาณนี้นะฮะ ครับก็จะมีโหมด สามารถใช้ฟังก์ชันได้ผ่านหน้าจอนะครับ ก็มีระดับแบตบอกตรงนี้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน รุ่นนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับไม่ต้อง calibrate นะครับ โอเคเดี๋ยวไป test กัน นะครับก็วิธีการสตาร์ทนะครับ ครับสตาร์ทมอเตอร์แล้วนะครับจากนั้นก็ค่อยๆดัน stick ขึ้นไปนะครับ เนี่ย มันก็จะล็อก นะครับอันนี้คือ GPS ล็อกนะครับ มันก็จะเคลื่อนโยกเยกมั่งนะครับตามลมพัดนะครับแต่ว่ามันก็ยัง รักษาระดับอยู่ที่เดิมนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะ test ความสูง ในโดรนเล็กๆแบบนี้นะครับไม่ต้องบินไกลนะครับรัศมีมันได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ นะครับ อย่าไปหักโหมนะครับบินไกลตกไกลเก็บไกลนะครับ ครับเอา50เมตร60เมตร70เมตรพอนะครับอย่าไปเกิน100เมตร โอเคเดี๋ยวเรามาดูกล้องนะครับ นะครับ กล้องก็ประมาณนี้นะฮะ มันมืดๆไป ครับ นี่ ซุ่มๆหน่อย ครับ หมุนให้ดูเลยนะฮะ กล้องก็ไม่ขี้เหร่นะครับก็ชัดเจนอยู่ เรื่องการสู้ลมก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวจะมา test โหมด Return to Home นะครับ ก็เดี๋ยวจะเคลื่อนโดรนไปสักระยะหนึ่ง ครับก็อันนี้จะใช้ Return to Home นะครับ กดปุ่มนี้ เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะครับมีรถมา นะครับโดรนจะหมุน นะครับ จากนั้นจะกลับมา ไอตอนขึ้นเอาขึ้นประมาณตรงนี้นะครับ เวลาลงมันก็จะคาดเคลื่อนประมาณ ไม่เกิน1 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ สวยนะรุ่นนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นนะครับ ก็ เดี๋ยวเทสขึ้นไปอีก นะครับ นี่เป็นล็อกความสูง มันก็จะอยู่ในระดับเนี้ยนะครับ ก็คือเราล็อกไว้แค่นี้มันก็อยู่แค่นี้ ถ้าเราต้องการมันสูงขึ้นอีกเราก็ดันขึ้นอีกหน่อย นะครับเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ไปไหน นะฮะอันนี้ก็เป็นลมลมมันก็จะพัด โคงเคงโคงเคงหน่อยนะครับ มันก็จะรักษาระดับของมันอยู่แค่นี้นะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นนะครับผม โอเคนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมลงเมนวลนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่ สนใจนะครับ อยากได้ตัวนี้นะครับ เอาไว้เล่นนะครับ ไว้ ฝึกทักษะใช้งานนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ ตาม ID Line และเบอร์โทรที่ลงไว้ครับผม